วันนี้มีแม่ลูกเหรอครับ
ยุบ ซื้อ2ได้3มาท่านพี่น้องมื้อนี้
ซื้อแม่ งามตาครับผมสูง133 34ครับ ท้องนี่ท้อง6 เดือนครับ
กับตัวใดครับ
กับนักเลงแถวบ้านเนี่ยครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 099-157-7201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอยู่กับคุณพี่อย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
ว้าย พี่ไสวคนโก้ของเราเหรอครับ
ครับหายหน้าหายตาไปโดน พี่ไสวคนโก้ดำน้าแล้วติพี่ไสว
โอ้ดำน้าแล้วครับย่างดำน้าเลยเดี๋ยว
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับ
วันนี้มีแม่ลูกเหรอครับ
อยู่บ้านใดก่อนล่ะพี่น้องเทียเพิ่นลืม
บ้านหนองทุ่มครับตำบลแม่งีราชอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้มีแม่ลูกเนาะ
นี่แม่ลูกครับ
ซื้อ2ได้3มาท่านพี่น้องมื้อนี้
ซื้อ2ได้3
ตัวแม่แล้วซื้อว่าแม่หยังครับ
ซื้อแม่ งามตาครับ
แม่งามตา ผมสูงเท่าไหร่พี่
ผมสูง133 34ครับ
เป็นควายอ่างเด้อพี่น้องผมสูงบ่เท่าใดแต่ว่าเราส่งลูกดีๆพุ่นล่ะลูกเรา
สายอ่างครับไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับตอนนี้
ปัดสร้างน้อย
สถานะท้องเป็นได
ท้องนี่ท้อง6 เดือนครับ
กับตัวใดครับ
กับนักเลงแถวบ้านเนี่ยครับ
เลี้ยงแถวบ้านโอ้ห่างลามนี่ดี
นักเลงแถวบ้าน ส่วนฟ้าขึ้น
ได้จากเดือนแล้วก็ท้องมัน
6 เดือนครับ
6 เดือนรับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ สายอ้างก็ต้องพูดถึงครับสายอ้างมาเลย
นี่เราส่งลูกอยู่พี่น้อง ได้ลูกจากตัวแล้วพี่ไว้
ลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3พร้อมลูกสาวลูกสาวว่าท่านไม่ซื้อติ
ลูกสาวนี่ ไปตั้งเอาครับลูกสาว
ขาวจุนพูนดีดีพี่น้องมันเซานุ่มหมดละ ซื้อ2ได้3เนาะ
ที่2ใน3ครับ
ตัวลูกสาวแล้วนี่ส่ง ลูกเราส่งลูกดีอยู่บ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
บุมีตำหนิครับ
สิเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับมื้อนี้
เปิดราคาที่ 82,000 ครับ
ครับซื้อ2ได้3เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่พี่
ต่อรองได้ครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
092
092
792
792
3737
3737กับพี่ไสวกิ่งกลางมาหาเราได้ พร้อมส่งติราคาเนี่ย
ก็คุยกันได้ครับ
ครับถ้าใกล้เราว่าส่งได้100 กิโลนี่ส่งได้ว่าท่าน
ใกล้ก็คุยกันได้
ครับ สนใจก็กริ๊งกร๊างมาหาพี่ไสวได้ สั้นก็ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ